ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณลูกค้าทุกท่าน เข้ามาดูที่ดินวิวกรีนกอล์ฟที่ดินใกล้สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตวังน้อย ที่ดินชุดนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่มีความสวยงามมาก ด้านหลังติดน้ำทุกแปลง เป็นที่ดินพิกัดใกล้สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตวังน้อยอยุธยา ขนาดแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวา กระทั่งถึง สองไร่กว่าๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตารางวา กระทั่งถึง สองหมื่นสองพัน บาทต่อตารางวา เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นดีงามมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าวางดาวในปีนี้ ผ่อนกันชิวๆในปีหน้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ย้ำค่ะ เรามีโปรโมชั่นปลายฝนต้นหนาวที่ดินสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตคุณลูกค้าวางดาวปีนี้ผ่อนชิวๆในปีหน้าค่ะ ที่ดินชุดนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่วิวดีงามมาก ตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ต้องการหาที่ดินเอาไว้ปลูกสร้างบ้าน เป็นที่ดินวิวสนามกอล์ฟด้านหลังติดน้ำมองเห็นวิวกรีนกอล์ฟคุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินเอาไว้ทำเป็นบ้านแนวโฮมสเตย์หรือว่าทำเป็นลักษณะบ้านอยู่อาศัย ลักษณะที่เป็นบ้านพักตากอากาศ แนะนำที่ดินชุดนี้ค่ะ ที่ดินใกล้สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตวังน้อย เดินทางสะดวกค่ะคุณลูกค้าค่ะ สาธารณูปโภคพร้อมเพรียงไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ย้ำค่ะคุณลูกค้าค่ะ โปรโมชั่นปลายฝนต้นหนาว ดาวปีนี้ผ่อนปีหน้า ที่ดินใกล้วิวกรีนกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิต ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด